สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะงงแบบนี้ก็มีด้วยงงทั้งวัดงานทอดกฐินเจ้าภาพห้ามถามยอด เสร็จงานหอบเงินกลับบ้านเฉย พระงงโยมมึนแบบนี้ก็มีด้วยคาใจเจ้าภาพทอดกฐินเสร็จงานไม่ประกาศยอดเงินกองกฐินหอบเงินกลับบ้านหน้าตาเฉยก่อนนับเองเอามาให้เจ้าอาวาส100,000สุดท้ายโดนโวยเอามาให้อีก 1.3 แสน วันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งการร้องเรียนจากชาวบ้านหนองไผ่ตำบลหลักเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และอยากให้ช่วยตรวจสอบงานทอดกฐินของวัดหนองไผ่ที่ผ่านมาว่าโปร่งใสหรือไม่ซึ่งงานทอดกฐินจัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีเจ้าภาพคณะกฐินเป็นคนในตัวเมืองบุรีรัมย์แต่ปรากฏว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นและพบความผิดปกติ พระครูประดิษฐ์ปัญญาภรณ์อายุ 74 ปีเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่และเจ้าคณะตำบลหลักเขตเปิดเผยว่างานกฐินปีนี้เจ้าภาพเป็นคนเดิมที่เคยมาทอดผ้าแล้ว2 ครั้งอาตมาก็ให้จัดร่วมกับชาวบ้านโดยชาวบ้านจะรวมยอดมาต่างหาก เจ้าอาวาสเล่าต่อว่าโดยมีเจ้าภาพเป็นกฐินกองใหญ่และเป็นผู้จัดหาทุกอย่างทั้งพิมพ์ซองหาแหล่งผู้ใจบุญมาร่วมทอดกฐินหลังจากพิธีทอดกฐินเสร็จยอมรับว่าไม่ทราบจำนวนยอดกฐินพอเสร็จงานเจ้าภาพได้หอบเงินกลับไปในตัวเมืองทันทีหลังจากนั้นประมาณ 17 นาฬิกาเจ้าภาพนำเงินมามอบให้ 100,000 บาทแต่ไม่ได้แจ้งว่ายอดสุทธิของกฐินได้เท่าไหร่ ที่ผ่านมาเจ้าภาพคนนี้เคยมาเป็นเจ้าภาพงานผ้าป่าของวัดแล้ว2 ครั้งครั้งแรกเอาเงินมาให้วัด 20,000 บาทและมารู้ภายหลังว่ายอดผ้าป่า 100,000 บาทผ้าป่าครั้งที่2เอาเงินมาให้วัด 25,000 บาทและมาทราบทีหลังอีกเช่นเดียวกันว่าได้ยอดผ้าป่า 150,000 บาทส่วนที่เหลือเจ้าภาพบอกว่าเอาไปสร้างพระนอนแต่ไม่มีบัญชีรายรับรายจ่ายให้วัดและครั้งนี้เป็นงานทอดกฐิน ด้านพระครูปริยัติธรรมประหัตเจ้าคณะตำบลอีสานเขตองค์ที่2บอกว่าตามปกติหลังกล่าวคำถวายกฐินเสร็จจะต้องแจ้งยอดเงินให้ชาวบ้านได้รับทราบภายในงานแล้วมอบยอดเงินทั้งหมดให้วัดทันทีแต่ไม่เห็นการถวายยอดปัจจัยของกฐินทำให้ชาวบ้านต่างมึนงงกันหมดทั้งยังเอาเงินกลับบ้านของเจ้าภาพมีชาวบ้านหลายคนถามเพื่ออยากได้ตัวเลขของยอดเงินไปเสี่ยงโชคแต่ทุกคนผิดหวัง ส่วนนายทรงศักดิ์โคกรำอายุ 54 ปีผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเจ้าภาพคนนี้จะใส่ชุดขาว มีทีมงานมาด้วยกองกฐินของชาวบ้านเจ้าภาพได้ตามเอาไปรวมกับกองใหญ่เมื่อลูกศิษย์ของหลวงตาไปถามยอดเจ้าภาพบอกไม่ต้องถามเรื่องยอดชาวบ้านมาถามตนว่ายอดเท่าไหร่ตนบอกชาวบ้านว่าไม่รู้ ทำให้ชาวบ้านข้องใจบางคนกล่าวหาว่าผู้ใหญ่หอบเงินหนีทั้งที่ตนไม่รู้เรื่องล่าสุดเจ้าภาพคณะกฐินคนนี้นำเงินส่วนที่เหลือมาส่งมอบให้เจ้าอาวาสแล้ว 131,702 บาท หลังจากนำมาให้วัดทอดกฐินก่อนหน้านี้ 100,000 บาท รวมยอดกฐินที่ได้รับทั้งหมด 231,702 บาท พร้อมกับชี้แจงว่าสาเหตุที่ไม่ได้ประกาศยอดกฐิน เพราะมีการปิดเครื่องขยายเสียง จึงประกาศไม่ได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ